สวัสดีครับทุกคนเรามาพบกัน EP 2 เด้อทีนี้
EP 2 แล้ว
มื่อนี้รอดูเมฆแต่งหน้าให้กับรีบอร์นนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ เทคนิคของอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่แต่อันนี้ เป็นส่วนมาก เพราะแล้วเราก็เริ่มเลย เอาอย่างนี้รอนี่ก่อนดีกว่าเรา หน้าก่อน เพื่อเตออาจจะแนวอันเล็กน้อย
ทันทัน หลายเพลงอยู่หรอก
เดี๋ยวนี้คือต้องลงอันนี้ไปก่อน ต้องลงสีทองลงไปก่อน
ขอเสียงกันเถอะหน่อย
ถ้าได้มาดอกช่วงนี้ ตี 2ผมจะออก
ไปกันต่อกับหมอลำสถานจากพระเอกพูดค่ะเธอเมาหรือยัง
พร้อม
เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังความหวังของเราพร้อมหรือยังที่หวังพนอ ไอ้เฝ้ารออายิ่งน้อยตกลง ออกไปจะร่วมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นฟ้าหรือหง อาไม่คล้องไม่น้องบอกตามตรงส่วนที่ตกลงต้องจะมอบชีวิตจะไม่บ่นรวยจนจะไม่ทิ้ง ได้จำที่ชื่อบารมีเป็นแสนดี ลังโศกมา สู่ดินความดีเรื่องจนดีกัดต้นเกลือมาให้เดือด คุณเอ๋ยจิตใจสมศักดิ์บอกแล้วน้องเดือนนี้พี่ป้องอำเภอโลกฟ้าแบบละมุนสาธุบุญเล่นก็ยังทั้งยังที่ก็ยังเที่ยงลงเธอสองประเทศลองทะเลที่มาไปยังยากปะตาได้รอยประหยัดบานน้ำให้เจ้าหวยหวยพออยู่แค่ให้เจ้าทั้งเจ้าแอแนนคิดไปนำบ้านตายถนนหลายเส้นคนเหลือกำกบซองอยู่ทางหลังนั่นเป็นดอกทางหน้านี่แม่ที่ช้า ฟ้าไว้พอให้กระชอนทางสบาย อันนั้น ไม่เศร้าไม่เหงาพี่บ้า ถ้าเจ้าหวังพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาดอกเลยเถิดน้ำทองคือจะเอา พี่มาเสียวตั้งแต่บ้านพี่บอกอยู่ไกลพี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่บ่อยากนอน ทั้งเข้าไปใต้ที่นี่พ่ออยากอ่านน้องบ้านเข้าใส่กันละจังมาแก้มันบันออกเข้าหักกันเออ สาวหน้าห้านไปทางไหนเหมือนเนาะ
ขอเสียงสาวชัยภูมิแล้ว
ยับออกมาตอนออกมาเด้อผู้อยู่ข้างเด้อ
เป็นน้ำข่อยแต่งอันเทละขางมันเลยสา
เล็กน้อยไม่ยัง
หลงมักสาวนา ใจอายสั่นอยู่บนเวที ออกกำคืนนี้ ทั้งอ่อนทั้งเขินทั้งอาย มาตกหลุมรักจังจังละเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องไว้ข้างก่อนลำให้มันย้ำมันย้ำนับเธอว่ามอบให้ดีไล่ให้พร้อมอยากเคียงให้สมเดิม ลำซึ้งซึ้งเกี่ยวกายพันใจมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใจอยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมากินเหล้ามาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้ยังหวังตั้งต่ออยากไปถามจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเธอย่านแต่เกิดไปสู่ก้อยค่อยหายจากศิลำก่อนใดศิลเป็นแฟนหนอกมา ได้แต่มองมองมองไปหน้า สวยๆหมอลำไม่ รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่น ก็ยกให้ตาดี ง่ายๆเด้อมาแฟน จากใจแฟนแฟน ส่งทางฝากให้คนดีใจอายหล่นขอคนส่งสายตาคืน คิดถึงคิดถึงเมื่อยามอยู่บนเวที อย่าลืมอายเด้อนะเธอแค่3 นาที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานเอา ลง ลงครับตะวันสู่พี่หลังเวทีอยากบอกขอได้ไขตามบอกย้ำย้ำไว้ย้ำย้ำหากว่าเป็นแฟนไผฝ แม่เด้อหัวใจ ที่หล่นลงอยู่ตรงน้อง
ขอบคุณเกียรติยอมคนเยอะโสเด้อ มารับขอใจเพื่อน นี่ นั่งหนาแดงเนี่ย ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อย รีบมารีบมา สืบสานวัฒนธรรมกันนะครับจากเมืองโมจังหวัดลำพูนข้าพี่น้องไปทางใต้ทางเหนือเก้า ขอเชิญพญาสิงห์จากเมฆมุกก็แล้วกันค่ะ
บ้านพญาซิงแล้วก็ลำพอรุ่นน้อง แล้วก็
ลำพญาที่คอนสวรรค์เด้อ
มาวง เลยอัน
สบายดีพี่น้องชัยภูมิ
กองยาว
เออ
เดี๋ยวดีใจเลยมาเยี่ยมมายามพี่น้องเด้อ
เขาอยู่เจิดๆแล้วพะนะ
ฮะ
เฮ้ย
พี่จะมาเขาอยู่เจิดๆแล้ว
เฮ้ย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 
รีบวันเขียนเจิดให้พี่อันนั้น
สบายดี
<laughs> เมฆแล้ว
นางสาวเล่าบ่
โดย
แต่ผัวเล่าละสิ
ไปเป็นกะหรี่อยู่ภาคลาวมา
ป้าเอ้ยมันมาป้าห้องไรมันทำลายมันสาบอดเฮ้ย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 
คิ้วมันเป็น เทาๆ คิ้วรีบอร์ดหรือว่าไปใส่อะไรมา
ข่อยอัน ข่อยอันนั้น
เป็นเอิงหันมาฟังกับทางนี้หันมาฟังกับทางนี้หมอลำนี้เสกาวคนสวรรค์ถิ่นเขาคนสวรรค์ถิ่นเขาเมืองใต้
อันนั้นบางลงพื้นหนาบางวันเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ย แถมรองพื้นใส่คิ้ว ฟังได้ฟังนี่ล่ะ
ดอกฟังลา
มาแต่ฝั่งซ้ายคอนสวรรค์ก็ได้
สวรรค์ดาวเรา
โดย
บอกว่าย่าพ่อเอ๋ยย่าแม่เอ๋ย เขาว่าเป็นหมอลำเนื้อนมใหม่ เนื้อนมใหม่ตาถึงใจไปจ้างตาสดใสไปจ้างทางกับทิน
คิ้วข่อยอัน เส้นใหญ่ๆได้แต่ผมเส้นบางบาง
เนาะ
นางอ
ข่อยก็งง
ฝากทีมงานสร้างเราเด้อไปจ้างเด้อแม่เด้อบ้านโนนอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่มันเป็นแนวใด
เออ
ราคาบ่แพง 200,000นคร
บ้านไปทัวร์เลย
อ่อนสำใด
วัดจะค่อยตำรวจ
จับละสิ
จับไปเท่านี่
บอกมา
ยับเจ้า
ย่าเอ๋ย ย่าแม่เอ๋ยเจซี่เอ๋ยคนผู้จบคือเจ้าคนผู้งามก็คือเจ้าอ้ายอยากถามเขาเจ้าคอยอยากถามเขาเจ้าว่ามีเมียหรือไปนอ
มันเป็นน้ำปลาแป้งบ่ไปเลย
มีครบอยู่
เออ
โอ๊ย
บ่มีผัว บอกมาย่าเปิดหรือว่ามีตั้งแต่สู่หรือว่ามีตั้งแต่สู่แฟนเจ้าแม่นบ่มี
อีน้องนี่โสดไอ้ต้อย
ตะอ่อน
ไม่มีคนมาเอา
หลังหานผู้ใด
หลาน
บอกว่า ย่าเปิดจากที่ยับดอกแม่นะที่ใส่งามก็ไปใส่ยับยิ่งใส่น้อยน้อยยับยิ่งใส่น้อยน้อยก็ไปสอดความอนา
เจ้าว่ามิเจ้า
บอกมาย่าเปิดจากกระน้องกระน้องเต่าน้องกระน้องกับน้องเต่าขันมีสู้ก็ให้เบ้าขันมีผัวก็ให้เบ้ามาแม่เพิ่นผู้ไข่ก็มาแม่เพิ่นผู้ไข่ก็ผู้
ใส่สีน้ำตาลก็ สีส้มสวยเด้อมื้อนี้
ไม่หัวคิดเคยเจ้างาม
ทาปากสีน้ำไอ้อันนั้นใส่สูทสีน้ำตาลกับสีส้มจะสวย
เจ้างาม หัวคิดเคยเจ้างาม
เจ้า เออว่าเว้า หน้าสีน้ำตาลก็สวยเพราะว่าหน้ามันอ่อน
แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวย
หน้ามันสว่างสุดมันเข้ม
เล่าดำแดงนะ
เราสุดท้ายพี่สุดท้ายน้องก็แล้วกันค่ะ
จ้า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  ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะ
เพื่อชีวิตครับ
ขอเสียงคนเอาผู้เอาได้หน่อยนะ
มักอยู่บ่มักเบ้ารุ่นลูกอยู่บ่
ไม่
เราได้ร้องช่วยกันนะครับ
นั่นแหละ
บ่กล้าบอกใคร หัวใจบางเบารุ่นน้อง ได้เพียงจบตอบมองมอง หมายปลองเอาไว้
โอ้ยแพงเงินแบบนี้เนาะ
ในใจ เอาลอยสบตา
เว้ย
ย้ำเขาผ่านมาผ่านไป เฝ้าน้ำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังเมีย อยากควงแขนยาง สิพอมีหวังหรือบ่ รุ่นลูกกะจังแม่ลอ ใส่นอหักเกินกินแดง อยากโทรไป เอ่ยใจว่าหักน้องแท้แต่ผิดที่ตรงตำแหน่ง อาหูพอเบาบอกเลย
ช่วยกันร้องนะ
ยานเด ยานผิดว่าเอื้อยเขา อันบอกไปว่าเขา ยานเจอคำเบาเปรียบเปย อาคือทานการดอก ผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยอันน้องถูกบอกแล้วเย้ย ว่าเขาว่าอยู่สมเขา แต่ใจมันบัก ที่หามใจจังได้ ถึงบอกสิบอกจังได้ แต่ใจเอื่อยเห็นบ่เศร้า กะสาธุเม กันเป็นสายเน้นแต่เขา ให้โชคเอาข้างสาวแต่นั่นเดินแฟนผู้บ่าว ตำลอยแม่แม่ โอ้มาสักนิดแท้ สาคูประหันได้ยี่หลีอ่ะ
นี่
เออ
ไปกันนะครูนะ
โอ้ย ย้ำเอากันเด้อพี่น้องชัยภูมิเด้อ ยานเด ยานเจ็บก็เอ้ยเอา อันบอกไปว่า ยานเจอเขาเบาเปรียบเปิด ขึ้นคานจากจบ บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ย
อันนี้
ยานดอกลูกน้องแล้วเย้ย มาทำมาอยู่สมเขายาก ใจมันปัก
หัวจะพาไปเด้อ
สิปากใจจังใดใด ถึงน้องสิบอกจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ อันเป็นสายแย้งแต่เก่า ให้โชคของข้างสาว
ตา
เท่าได้แฟนผู้บ่าวตำหน่อยแน่
หวานอย่าง
เห็นไหม
ๆ
หวานกลบ
อันนี้ขนาดลูกนี่
ลืมตาก็สวยเลย
ตัวพอมันสิซ้ำไหนเอาจะมา
เออ เริ่มตาก็สวยเลย
พอกูกัน
มันเป็นก้อน ไป พอได้เอาในใส่เอากาวใส่
บอมันนี่บ่ได้เอาเปล่า
ยับมาพ่อมาเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
มันเป็นน้ำใส่รองพื้นรองพื้นมันโปะมันเนี่ย มันก็เลยเป็นก้อนใหญ่กันนี้
แน่13 นาทีเห็นบ่หนารีบอดแล้วแล้ว
จ้าสุดยอดเลย
เสียงตะบูดังๆค่ะ เขาหยุดแล้วไปนอนเลยสองคนไปนอน
นอนจะไหนเนาะ
ไป พ่อแม่จะได้เต้นหนูไปนอนไป
เอาห่างไหมอะไรเนอะ
โอ้
แล้วแต่สไตล์เลย
เจ้าภาพน้อย
ไปกินลูกชิ้นเหรอ
ตามถนัดเลย
น้ำจิ้มที่ไหนใส่น้ำยากับความเข้าไปน้ำลุกมันเมากว่านี่
เอาขอบคุณพี่น้องครับเป็นเลขความมวลความสื่นฝากตอนพี่น้องเมื่อหันยกใหญ่
ค่ะ อันนี้ถ้าเราแท้ได้นี่คือออเดิร์ฟธรรมดา
ๆออเดิร์ฟแซมเปิล
น้ำจิ้มธรรมดาคือ
น้ำจิ้ม
โอ้น้ำจิ้ม
เมื่อนี้ฟังลำเลืองสอดแจ้งน้ำกันครับบุญผสมบวชเด้อพี่น้องเด้อติดตามให้กำลังใจโศกเป็นโศก
ค่ะ โศกเศร้าเข้าน้ำตาตบเป็นตบตีเป็นตีให้เป็นให้
จะเป็นแต่งให้เจ้าของเงยครับปากกาได
เอ้ยเจซีรับจะมาสอดแจงครับไอ้กู
เช้าเอาเนี่ย ลงไปนี่กันนอนตัวเนี่ย
เอาแล้วเนี่ยครับหลังโค้ง
ไว้สอดแจ้งยักปัง เอา เบิ้งแย่งลูกแย่งเต้าเบิ้งให้กำลังใจตลอดฮอดสอดแจ้งนะครับเอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณทั้งคณะเจ้าภาพเฮ้าเจ้าภาพใหญ่เฮ็ดบุญให้ได้บุญเฮ็ดท่านให้ท่านมื้อนี้นะครับผมขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ให้การสนับสนุนหลักเฮ้าซีผลิตภัณฑ์ฝากพี่น้องไปน้ำเด้อนะครับหาซื้อหาใส่นะครับว่าสิเป็นครับผลิตภัณฑ์น้ำปลาแท้
แล้ว
ไม่เดี๋ยวเราก็ต้องแล้วแหละ
ตาคนแบกกุ้ง
ค่ะ
นะครับ
น้ำปลาตา
น้ำปลาแท้
แต่ว่าเข้ามาใช่ไหน
คนแบบกุ้งน้ำปลาแท้ค่ะ
นัว
นัวทุกหยดค่ะ อร่อยทุกเมนูถ้ามีน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง
ไม่เหมือนรีบอล
แมนฝากพี่น้องไปน้ำนะครับกะทิแท้ตาพร้าวหอม
เออ มันเหมือนพี่เมฆเลยอ่ะ
ค่ะกะทิแท้ตาปลาหอมค่ะ
อยุ่ใส่ละจอคือมาขึ้นมาเนี่ย นะ
ลูกผู้ใดนี่
กะทิแท้ตาพร้าวหอม นะครับฝากพี่น้องไปน้ำเด้อนะครับ
คิวมันบ่ตั้งกันบ่เขียนมันคง
อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับพร้อมกับ โลแลนเนทูราดูแลเส้นผม
โรแลนค่ะ ค่ะ
นะครับนี่รีวิว
อันนี้ไม่ได้ใส่ซะนี่
อันนี้ก็ได้ใส่
นี่ใส่น้ำม่วงหัวได้หลบ
แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะครับการหุงต้มนะครับ
หมดเลยลง
เดี๋ยว
PP ฝากพี่น้องไปน้ำเด้อนะครับซีผลิตภัณฑ์
บอกนางงามเบอร์รู้เลย
นะครับให้พี่น้องหาสื่อหาใส่
ติด ผัด
นะครับถือว่าสนับสนุนนะครับสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานนำกันช่วงนี้เบรกความมวลความตื่นไปนะครับเข้าสู่พิธีการทางเจ้าภาพเข้ามี
เออฮานาให้น้องออมเบิกเอามาแถบหน้าใส่กล่อง ของที่พี่
พ่อพาเป็นกระเทยเหรอ
เจตนารมณ์อีกหนึ่ง
เมฆแต่งให้นะคะก็จะเป็น feel แบบ
นะครับถือว่าอีกเป็นหนึ่งสำคัญปัจจัยหลักสำคัญนะครับในการจ้างมหรสพนั่นคือการล่ำเอิ้นเอาดวงวิญญาณผู้ล้มผู้หายตายได้จาก
บล็อก เข้มขึ้นมาเป็นแบบ ตาเพิ่นว่าอย่างวะ feel แบบว่านางงามไหม
นะครับลูกเต้ามีเงินมีคำ
เดินนางงามเดินสายไหมมันจะเป็น feel นี้จะก็จะเห็นแบบนี้แบบ
นะครับเพชรบุญหาอีพออีเมียญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับดับขันไปนะครับเอาขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะเจ้าภาพเฮาเด้อบัดนี้
เอ อก็น่าจะขึ้นไฟเติบแต่ของรีบอให้พี่เมฆเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่า ส
บางๆ
กับ้ทาง
มๆบาง
จางๆสมๆ
หมอลำเฮา
ๆเน้นเน้นตาล่าง
เดี๋ยวจะร้องให้อยู่หลังแม่น่ะ
นี่สังเกตไหม
ส่งวิญญาณก่อนเอาส่งวิญญาณพร้อมได้ไหม
เหมือนคนตาโปเหมือนคน
เออคนนอนเพิ่งตื่น
เออ
เอาเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพใหญ่
เห็นไหมมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะเวลาคนเราแต่ง
เอาเพื่อนอันนี้เตะ
ใจสปอร์ตนี่แหละผู้เป็นจ้างหมอลำไม่พี่น้องเบิ่งฟรี
เพิ่น เพิ่นรับแบบวิญญาณ
สวย
แมน
โอ
เพื่อนได้พี่น้อง
้
ๆโอ
โอ้ย้ตายแล้ว
ย
อีกโดนอยู่
หายแล้วก็เสียบ้านนี่ได้บัดทีนี้
เขาจะบวชกันที่จ้างอีกนี่น่าบวชไม่นาน
เป็นยังไงบ้างทุกคนเห็นไหม
ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคนให้กำลังใจกันไปเด้อ
ฝากคอมเมนต์หน่อยเห็นบอก
เจ้าจะเป็นเต้นหนาอย่างเล็กหน่อยกับว่ากล้าขึ้นมา
ก็จะแตกต่างกัน
เออเทคนิคของเรามันต่างกัน แต่ว่าก็แบบว่า
แมน
เอาส่งต่อให้หมอลำเบียร์กิติพลครับ
เอาตรงๆนะการแต่งหน้ามันก็เหมือนแบบเป็นศิลปะชนิดหนึ่งที่อยู่บนใบหน้าของคนเราเฮาก็สิ คนเฮาถนัดศิลปะก็สิแบบว่าเออ คืออย่างหมอลำมาจากคนละคู่เขาก็ยังว่าคนละแบบ
โอกาส
เอออันนี้การแต่งหน้าก็จะเหมือนกันนะฮะ
พี่น้อง ที่มา
อ้าวทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานำหน่อยเด้อบ๊าย
ฟังลองฟังล่ำเหมือนสุขุสุขคนเด้ อ
บ๊ายบาย
ขอโอกาสสะก่อนขอเวลานี้วินาทีนี้
บายขอบคุณนะคะ